ค่ะนะคะสวัสดีนะคะผู้ปกครองนะคะแล้วก็นักเรียนนะคะในระดับสายชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะในชั่วโมงที่2นั้นคุณครูจะสอนเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน8ทักษะนะคะ ค่ะสำหรับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะที่คุณครูจะสอนนักเรียนนั้นนะคะเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่ามันจะมีทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานนะคะแล้วก็ทักษะกระบวนการขั้นสูง ทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานนั้นมีทั้งหมด8ทักษะนะคะทักษะกระบวนการขั้นสูงนั้นมีอีก6ทักษะด้วยกันนะคะ ค่ะความหมายของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะคือพฤติกรรมที่เกิดจากการคิดและการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์จนเกิดความชำนาญและความคล่องแคล่วในการใช้เพื่อแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ตลอดจนหาวิธีการเพื่อแก้ปัญหาต่างๆแบ่งออกเป็น 14 ทักษะโดยยึดตามแนวของสมาคมอเมริกันเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะคะเรามาดูกันว่าทักษะขั้นพื้นฐานมีอะไรบ้างนะคะ 1. ทักษะการสังเกต 2. ทักษะการวัด 3. ทักษะการจำแนก 4. ทักษะการหาความสัมพันธ์ 5. ทักษะการคำนวณ 6. ทักษะการสื่อความหมาย 7. ทักษะการลงความคิดเห็น 8. ทักษะการพยากรณ์ และทักษะขั้นสูงนะคะที่นักเรียนจะได้เรียนในลำดับต่อไปนะคะ 1. ทักษะการตั้งสมมุติฐาน 2. ทักษะการกำหนด นิยามนะคะ 3. ทักษะการกำหนดควบคุมตัวแปร 4. ทักษะการทดลอง 5. ทักษะการตีความหมายและสรุปผล 6. ทักษะการสร้างแบบจำลอง เรามาเรียนรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน 8 ทักษะกันนะคะ ทักษะที่ 1 คือทักษะการสังเกต ทักษะการสังเกตคือความสามารถในการใช้ประสาทสัมผัสได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น ผิวกาย อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง เพื่อหาข้อมูลหรือรายละเอียดของสิ่งต่างๆ โดยไม่เพิ่มความคิดเห็นส่วนตัวลงไปนะ เห็นอย่างไร รู้สึกอย่างไร ได้ยินอย่างไร ได้กลิ่นอย่างไร หรือรสชาติเป็นอย่างไรก็ตอบไปตามนั้น 2. ทักษะการวัด ทักษะการวัดหมายถึงความสามารถในการเลือกและใช้เครื่องมือต่างๆ ทำการวัดหาปริมาณของสิ่งต่างๆ ออกมาเป็นตัวเลขที่แน่นอน ได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง โดยมีหน่วยที่ใช้วัดกำกับ ตลอดจนสามารถอ่านค่าที่วัดได้ถูกต้องหรือใกล้เคียงกับข้อเท็จจริง 3. ทักษะการคำนวณ ทักษะการคำนวณ คือการนับจำนวนของวัตถุ และการนำตัวเลขแสดงจำนวนที่นับได้ มาคิดคำนวณโดยการบวก ลบ คูณ หาร หรือหาค่าเฉลี่ย ลักษณะของการคำนวณมีดังนี้ 1. นับจำนวน 2. ใช้ตัวเลขแสดงจำนวนที่นับ 3. บอกวิธีคำนวณ 4. คิดคำนวณ 5. แสดงวิธีคิดคำนวณ 6. บอกวิธีการหาค่าเฉลี่ย 7. หาค่าเฉลี่ย 8. แสดงวิธีหาค่าเฉลี่ย 4. ทักษะการจำแนก การจำแนกหมายถึง การแยกหรือการจัดจำพวกวัตถุหรือเหตุการณ์ออกเป็นประเภทต่างๆ โดยมีเกณฑ์ในการจำแนกหรือจัดจำพวก เกณฑ์ที่ใช้อาจพิจารณาจากลักษณะที่เหมือนกัน แตกต่างกัน หรือสัมพันธ์กัน อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ การกำหนดเกณฑ์อาจทำได้โดยการกำหนดขึ้นเองหรือมีผู้อื่นกำหนดให้ ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา ความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา ได้แก่ความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุกับเวลา หรือความสัมพันธ์ระหว่างสเปซของวัตถุที่เปลี่ยนไปกับเวลา ความสามารถที่แสดงให้เห็นว่า เกิดทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา ได้แก่ การบอกตำแหน่งและทิศทางของวัตถุ โดยใช้ตัวเองหรือวัตถุอื่นเป็นเกณฑ์ บอกความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนขนาด หรือเปลี่ยนปริมาณของวัตถุกับเวลา 6. ทักษะการสื่อความหมาย การสื่อความหมายเป็นการนำเอาข้อมูลที่ได้จากการสังเกต การวัด และการทดลอง หรือจากแหล่งอื่นๆ มาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมาย หรือมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น จนง่ายต่อการแปลความหมายในขั้นต่อไป ในทางวิทยาศาสตร์ อาจทำได้หลายรูปแบบ เช่น คำบรรยาย สัญลักษณ์ สมการ ไดอะแกรม แผนที่ รูปภาพ แผนภูมิ ตาราง และกราฟ 7. ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล การลงความเห็นจากข้อมูล หมายถึง การอธิบายข้อมูลที่มีอยู่อย่างมีเหตุผล โดยอาศัยความรู้หรือประสบการณ์เดิมมาช่วย ข้อมูลนี้อาจได้มาจากการสังเกต การวัด หรือการทดลอง การลงความคิดเห็นจากข้อมูลชุดเดียวกัน อาจแตกต่างกันได้ เพราะมีประสบการณ์เดิมที่แตกต่างกัน 8. ทักษะการทำนายหรือพยากรณ์ การทำนายคือการคาดคะเนสิ่งที่เกิดขึ้นล่วงหน้า โดยอาศัยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ หลักการ กฎ หรือทฤษฎีในเรื่องนั้นมาช่วย การทำนายอาจทำได้ภายในขอบเขตข้อมูล และภายนอกขอบเขตข้อมูล ค่ะสำหรับ ทักษะขั้นพื้นฐานนะคะ คุณครูก็ได้สอนมาถึงทักษะที่ 8 แล้ว ซึ่งเป็นทักษะสุดท้ายนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะสอนทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงอีก 6 ทักษะนะคะ ค่ะ เพื่อความเข้าใจนะคะในทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานนะคะ คุณครูขออนุญาตสรุปทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานมี 8 ทักษะดังนี้ ทักษะที่ 1 ทักษะการสังเกต 2. ทักษะการจำแนก 3. ทักษะการวัด 4. ทักษะการใช้จำนวน 5. ทักษะการลงความเห็นข้อมูล 6. ทักษะการจัดทำและสื่อความหมายข้อมูล 7. ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา และ 8 ทักษะการพยากรณ์นะคะ 9. ทักษะการตั้งสมมุติฐาน การตั้งสมมุติฐานหมายถึง ความสามารถในการให้คำอธิบายซึ่งเป็นคำตอบล่วงหน้าก่อนที่จะดำเนินการทดลอง เพื่อตรวจสอบความถูกต้องเป็นจริงในเรื่องนั้นๆต่อไป สมมุติฐานเป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน ซึ่งอาจเป็นคำอธิบายของสิ่งที่ไม่สามารถตรวจสอบได้โดยการสังเกตได้ หรืออาจเป็นข้อความที่แสดงความสัมพันธ์ที่คาดคะเนว่าจะเกิดขึ้นระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ หมายถึง ความสามารถในการกำหนดความหมายและขอบเขตของคำหรือตัวแปรต่างๆ ให้เข้าใจตรงกัน และสามารถสังเกตและวัดได้ คำนิยามเชิงปฏิบัติการ เป็นความหมายของคำศัพท์เฉพาะ เป็นภาษาง่ายๆ ชัดเจน ไม่กำกวม ระบุสิ่งที่สังเกตได้ และระบุการกระทำซึ่งอาจเป็นการวัด การทดสอบ การทดลองไว้แล้วด้วย การกำหนดและควบคุมตัวแปรในหัวข้อที่ 11 นั้น การกำหนดตัวแปรหมายถึง การชี้บ่งตัวแปร ตัวแปรตาม ตัวแปรที่ต้องการควบคุมในการตั้งสมมติฐานหนึ่งๆ ตัวแปรต้นหมายถึงสิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผลต่างๆ หรือสิ่งที่เราต้องการทดลองดูว่าเป็นสาเหตุที่เกิด ทำให้เกิดผลเช่นนั้นจริงหรือไม่ ตัวแปรตาม หมายถึงสิ่งที่เป็นผลเนื่องมาจากตัวแปรต้น เมื่อตัวแปรต้นหรือสิ่งที่เป็นสาเหตุเปลี่ยนไป ตัวแปรตามหรือสิ่งที่เป็น ผลจากตัวแปรเปลี่ยนตามไปด้วย ตัวแปรที่ต้องควบคุมหมายถึงสิ่งอื่นๆนอกเหนือจากตัวแปรต้นที่จะทำให้ผลการทดลองคลาดเคลื่อนถ้าหากว่าไม่มีการควบคุมให้เหมือนกัน 12. ทักษะการทดลองหมายถึงกระบวนการปฏิบัติการเพื่อหาคำตอบจากสมมุติฐานที่ตั้งไว้ในการทดลองจะประกอบไปด้วยกิจกรรม 3 ขั้นตอนคือ 1. การออกแบบการทดลองหมายถึงการวางแผนการทดลองก่อนลงมือทดสอบจริง 2. การปฏิบัติการทดลองหมายถึงการลงมือปฏิบัติจริงและใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม 3. การบันทึกผลการทดลองหมายถึงการจดบันทึกข้อมูลที่ได้จากการทดลองซึ่งอาจเป็นผลจากการสังเกตการวัดและอื่นๆได้อย่างคล่องแคล่วและถูกต้อง 13. ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปการตีความข้อมูลและลงข้อสรุปหมายถึงการแปลความหมายหรือการบรรยายลักษณะและสมบัติของข้อมูลที่มีอยู่และการสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมด 14. การสร้างแบบจำลองนะคะเป็น ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงนะคะในลำดับสุดท้ายนะคะหมายถึงการนำเสนอข้อมูลแนวคิดความคิดรวบยอดเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจในรูปแบบการจำลองต่างๆเช่นกราฟรูปภาพภาพการเคลื่อนไหววัสดุสิ่งของสิ่งประดิษฐ์เป็นต้น ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือขั้นผสมที่มี 6 ทักษะนั้นนะคะเรามาทบทวนกันนะคะนักเรียนพอจำได้ไหมคะ ทักษะที่ 1 คือทักษะการตั้งสมมุติฐานทักษะที่ 2 คือทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ทักษะที่ 3 คือทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปรทักษะที่ 4 คือทักษะการทดลองทักษะที่ 5 คือทักษะการตีความหมาย ของข้อมูลและลงข้อมูล ทักษะที่ 6 คือทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ คุณครูได้สอนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนนะคะ ทั้งขั้นพื้นฐานที่มีอยู่ 8 ทักษะบวกกับอีก 6 ทักษะคือขั้นศูนย์หรือขั้นผสมนี้รวมเป็นทั้งหมดกี่ทักษะคะ เก่งมากค่ะรวมเป็นทั้งหมด 14 ทักษะด้วยกันนะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราผ่านกระบวนการนะคะทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 14 ทักษะไปแล้วนะคะเรามาทำใบงานกิจกรรมที่ 2 กันเลยค่ะใบงานกิจกรรมที่ 2 นะคะให้นักเรียนเปิดเอกสาร on hand นะคะที่ทางโรงเรียนได้แจกให้นักเรียนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งใบงานในกิจกรรมที่ 2 นี้คุณครูจะเน้นวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานสำหรับนักเรียนนะคะแค่ 8 ทักษะเท่านั้นนะคะ นักเรียน ที่ได้เอกสารไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ ตรงส่วนบนสุดที่มียาวที่สุดนี้นะคะ ให้เขียนหัวข้อค่ะนะคะ หลังจากนั้นทักษะที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 เขียนลงไปนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนลงเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อย จากนั้นให้นักเรียนตัดใบงานของครูนะคะตามรูปนะคะ ตามรูปภาพนะคะ และระบายสีจะประกอบขึ้นมาเป็นรูปตุ๊กตานะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณครูนะคะได้สอนทักษะขั้นพื้นฐานและทักษะขั้นสูงในกระบวนการวิทยาศาสตร์ไปแล้วนั้นนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนนะคะ ทำใบงานเอกสารออนแฮนด์ที่คุณครูให้ไว้นะคะ และสำหรับ การสอนในชั่วโมงที่2นี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ